สิบเอ็ดห้าสิบสองเอ็ดลูกหลานทำบุญให้พ่อทำบุญให้เมียทำบุญให้พ่อทำบุญให้ได้รับอย่างไรอย่างไรนี่แต่เห็นชัดในใบลานมีอยู่สามพูดไม่ได้บอกเปตวัตถุบอกว่าวัตถุผีเผ็ดไหมอาตมาเป็นเนรอ่านที่เผ็ดพอพ่อตายไปถูกเขาปล้นในป่าไผ่เงินไปฝังไว้เง่ากอไผ่กลางคืนคนมาปล้นเป็นห้าร้อยเล่มเล่มอีกกี่ร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเงินหมดมาปล้นอีกเป็นอีกลำหนึ่งคนแต่ก่อนไม่มีรถล้อนี่เอาเกณฑ์ขี่ไปขายของหมอนี่ฉลาดเงินมาฝังดินไว้ก่อนนอนคืนนี้มื้ออื่นจะขุดเอายันจนมาปล้นมาปล้นอีหลีมาปล้นก็เลยบอกว่าไม่มีเงินค้าขายขาดทุนหกคนบอกว่าคนอื่นเขายังได้มึงไปทำไมไม่ได้มึงโกหกอยู่ไหนไปหามามันไม่มีคนก็เลยฆ่าตัดคอไปพอตายเพื่อนเขาก็ฝังไว้ในตรงนั้นแหละหนี้เขาด้วยเป็นหนี้เป็นหนี้เสร็จที่ไปยืมเงินกู้ธนาคารมาไปทุกวันนี้ก็ไปกู้ธนาคารแหละยืมมาห้าร้อยจากราชคหาเศรษฐีเลยเหลือลูกสายคนเดียวคนดีเมื่อพ่อตายแล้วก็ร้องไห้ไปหาเศรษฐีว่าพ่อถูกฆ่าตายแล้วถูกเมื่อคืนนี้เงินที่เป็นหนี้ห้าห้าร้อยฉันเป็นลูกไม่รู้จะหามาใช้ได้ยังไงฉันขอเป็นทาสรับใช้เป็นพ่ออันนี้ลูกดีลูกกตัญญูให้คุ้มเงินห้าร้อยแต่ก็มันก็มากทีก็เห็นว่านางนี่ดีมากเลยบอกว่านางเอ้ยพอเธอตายแล้วเธอก็ไม่ต้องเป็นห่วงดอกนี่สิ่งของพ่อพ่อเป็นคนยืมก็มาอยู่ที่นี่ต้องเป็นทาสเป็นทาสีจะเลี้ยงดูเหมือนกับลูกเป็นคนดีรู้จักบุญคุณของพ่อของแม่อย่างนี้คนดีที่จงอยู่ที่นี่ให้ไปทาสจะเลี้ยงดูเหมือนลูกแต่นางก็ไม่ยอมนางทำทุกอย่างเหมือนทาสเหมือนคนใช้อีกสองสามปีต่อมามีคณะกองเกวียนคณะหนึ่งเกวียนไปค้าขายฉะนั้นแล้วก็มาจอดนอนเป็นป่าไผ่มีมีห้วยมีมีน้ำใสๆให้งัวกินงัวก็กินไปพันเป็นห้าร้อยเล่มเศรษฐีหัวหน้าดอนมีลูกน้องอารักขาหลับไปฝันเห็นเปรตตัวนั้นแหละที่ตายไปเอาทรัพย์ตรงนั้นเป็นบอกว่าท่านตื่นขึ้นเอาเสียมไปขุดต้นกอไผ่แล้วท่านจะเห็นเงินห่อไว้พันห้าร้อยกหาปณะถ้าท่านได้เงินพันห้าร้อยแล้วห้าร้อยท่านจงเอาเสียอีกหนึ่งพันจงเอาไปให้ลูกของข้าพเจ้าเป็นลูกสาวเป็นคนใช้อยู่บ้านอาจจะคือหาเศรษฐีหนึ่งพันบาทให้นางไปนี่สักห้าร้อยอีกห้าร้อยนั้นห้าร้อยนั้นให้นางไว้ทำบุญให้พ่อให้นางไปซื้อมะม่วงก็หาต้นมะม่วงไปวัดด้วยเราอยากกินมะม่วงในนี้ชื่อว่าอัมพาเปตเพนมะม่วงอัมพาไปว่ามะม่วงเป็นมะม่วงวันนี้ตื่นขึ้นมาก็เอ๊ะฟันแปลกเว้ยเลยไปขุดขุดลงไปสองสามทีเห็นห่อเงินจริงๆเอามานับบุพันห้าเงินกับฟันเป๊ะเลยโอ้จริงๆเว้ยเอาไปให้ลูกสาวเขาไปถามหาเศรษฐีราชหะที่ก็บอกว่ามีเด็กคนหนึ่งคนดีคนดีแกตายแกมาสมัครไปรับใช้หนี้แทนพ่อลูกกตัญญูเลี้ยงไว้เหมือนลูกแล้วก็ไปถามหาคนไหนโน่นอยู่นู่นกำลังพาฟืนอยู่เลยไปแก้ห่อเงินเอาให้นางนางพ่อเธอฝังเงินมาให้พันกหาปณะก็ได้ยินอย่างนั้นนางก็สบลงยินว่าพ่อที่ตายแล้วฝากเงินมาให้ก็ลงเขาอ่อนลงก็นั่งร้องไห้ น้ำตาไว้ไม่ไหวคิดถึงพ่อตายแล้วจะฝากเงินมาให้ได้อย่างไรเพราะฉันตายไปแล้วนั่นก็เลยเล่าความฝันให้ฟังเงินหนึ่งพันกหาปณะห้าร้อยนี่ให้ไปใช้เศรษฐีห้าร้อยให้ทำบุญมะม่วงไปถวายพระไปใส่บาตรพระพุทธเจ้าต้นมะม่วงไปปลูกที่เวรุวันด้วยนางก็ดีใจคิดถึงพ่อเงินแล้วก็รีบเอาไปใช้เศรษฐีเศรษฐีไม่เอาเพราะคุณงามความดีของนางคนนั้นกตัญญูเหลือเกินก็เลยไม่เอาเงินคืนให้นางนางก็เลยไปหาซื้อมะม่วงหวานในในตลาดไปทำบุญก็ไปหามะม่วงไปปลูกไว้ที่ก็อุทิศพุทธเจ้าตัวน้ำสัตว์มะม่วงอุทิศกุศลให้แก่บิดาของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วมัตตกภัตมันประกอบไปด้วยมะม่วงและข้าวสุกม่วงสุกพร้อมทั้งต้นมะม่วงนี้ขอปลูกอุทิศส่วนกุศลแก่พ่อที่ล่วงลับไปอย่างนั้นแต่แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ให้พรดังที่เรากล่าวกันนั้นพอต่อมาวันหนึ่งพระวังคีสะนั่งสมาธิอยู่เออพระโมคคัลลานะท่านนั่งสมาธิอยู่เห็นเทวดาตนหนึ่งลอยมาในอากาศมีสวนมะม่วงมาด้วยมันก็ลอยมาด้วยมีมะม่วงสุกห้อยย้อยอยู่หน้านั้นมันมันเป็นหน้าที่ไม่ใช่หน้ามะม่วงสุกท่านก็เลยกำหนดจิตถามว่าดูก่อนเทพบุตรทำบุญอะไรบาปกรรมอะไรวิมานของท่านจึงรุ่งเรืองเหมือนดาวประการพฤกษ์ลอยมาในอากาศต้นมะม่วงของท่านงดงามเหลือเกินห้อยย้อยสุกเหลืองอลามนอกฤดูกาลท่านได้ทำบุญอะไรไว้เอกตัวนั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าบัดนี้ไม่ใช่บุญของข้าพเจ้าข้าพเจ้าตายไปแล้วลูกสาวของข้าพเจ้าทำทักขิณานุปทานคือเพิ่มบุญให้ข้าพเจ้าทำบุญด้วยมะม่วงแล้วก็ปลูกต้นมะม่วงไว้ในวัดสิ่งเหล่านั้นก็กลายมาเป็นทิพย์ข้าพเจ้าก็พ้นจากความโหยหิวพ้นจากเปรตเหล่านี้ก็กลายเป็นเป็นของทิพย์ไปหมดผ้าอาภรณ์ของข้าพเจ้าก็เป็นทิพย์ก็เป็นทิพย์ไปหมดนี่แหละเป็นเหตุว่าบุญที่ลูกทำให้ลูกทำให้ต่อมานางนั้นได้เป็นลูกสะใภ้ของเศรษฐีเศรษฐีมีลูกคนเดียวว่าเอ้เด็กหญิงคนนี้ดีเหลือเกินพอตายก็มาสมัครเป็นทาสใช้หนี้แทนพ่อก็ได้เงินเอามาใช้หนี้ให้พ่อเราเอาเงินให้คืนก็เอาไปทำบุญผู้หญิงเช่นนี้สมควรที่จะเป็นนารีกับนารีรัตนะรัตนนารีได้ได้เป็นเมียก็คงจะดีจะงามเหลือเกินเลยเอาเป็นลูกสะใภ้เศรษฐีมีลูกชายคนเดียวเป็นลูกสะใภ้มีทรัพย์แปดสิบมอบความเป็นใหญ่ให้มานางก็คลอดออกมาคนหนึ่งลูกชายนางกล่อมลูกก็กล่อมแต่เรื่องปลูกมะม่วงกล่อมแต่เรื่องบุญนางกล่อมลูกมีคำกล่อมว่าทิฏกังเอวเมวะปัสตานัสวิปังสัญญมัสสะธรรมัสสวิปากัง อหัง ทาสีกุเลสุอหังทาสีกุเลสุแปลว่าท่านจงมาดูเถิด ด้วยผลแห่งการให้ทานและการให้ความข่มใจความสำรวมใจ ข้าพเจ้า เป็นทาสอยู่ในเรือนนาย ด้วยบุญที่เห็นกับตาบัดนี้ได้มาเป็นลูกสะใภ้เป็นใหญ่ในเรือนตนอหังสุนิสา โหมิ กุลปติแปลว่าสุนิสานี่แปลว่าลูกลูกสะใภ้บัดนี้ข้าพเจ้าได้มาเป็นลูกสะใภ้เป็นใหญ่ในเรือนตน ถ้าแปลเป็นภาษาลาวฮาวานอนสลาลับตาแม่สะกอม เบิ่งเอาซะเด้อลูกหลาบุญท่านที่แม่สร้างแม่เฮ็ด ด้วยความคมใจสำรวมใจแม่นี่เป็นคนทุกข์อย่างยากให้สำรวมใจเป็นไผ่เพิ่นทำบุญไว้จึงได้เกิด มาเป็นลูกไผ่เพิ่นจึงได้มาเป็นแม่เจ้าบุญสั่งแต่หลังลูกเอ้ยเราอะเรากอมลูกเราจนจื้อหมอน้อยๆน่ะใหญ่มาจนจื้อก็เฮ็ดแต่บุญคือแม่ เพราะฉะนั้นคำกล่อมลูกในโบราณเนี่ยมีมาในคัมภีร์ มีหลายคัมภีร์คำกล่อมลูกเนี่ยกล่อมแต่เรื่องดีๆงามๆเอาทีนี้พูดเรื่องเรื่องจริงๆในโลกนี้เนี่ยอันนั้นมันไกลมันอยู่ในคัมภีร์ เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีมาแล้ว ท่านอาจารย์มหาอมรที่วัดวิเวกธรรมชาอำเภอม่วงสามสิบ ลูกศิษย์เอกอาจารย์ชาเดี๋ยวนี้ท่านเป็นเจ้าคุณแล้วอาจารย์มหาอมรท่านพาลูกศิษย์ลูกหาตาม ปฏิปทาดำเนินตามรอยท่านอาจารย์ชาที่ล่วงลับไป เดินธุดงค์ไปจากอำเภอบ้านอำเภอม่วงสามสิบ ผ่านอำเภอหัวตะพานแล้วจะไปทางอำเภอป่าติ้วมันเป็นเขตรอยต่อสามจังหวัด จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอำนาจเจริญและก็จังหวัด ยโสธร วันหนึ่งท่านก็ไปอบบาตร บาตรของพระนี่ บาตรขาวๆเลื่อมๆนี่มันผิดพระวินัย พระพระวินัยไม่อนุญาตเห็นบอกว่าบาตรสแตนเลสเหลืองๆนี่เพิ่นไปอบให้มันดำๆให้มันแหล่ๆที่มาใส่งามๆนี่คือไทบ้านบ่ได้ แม่นแท้สิไปใส่บาตรทองคำแห่งบ่ได้ จังหน่อยไปสิไปบิณฑบาตเดี๋ยวเขาตีหัวญาณบาตรทองคำไปสิลงหนังสือพิมพ์ตีหัวพระแย่งเอาบาตรทองคำไปพร้อมกับสายหมอกยามเช้าไปสิพาดนั่งหัว หัวหนังสือพิมพ์ พระพุทธเจ้าเพิ่นคิดฮักเพิ่นคิดดี บ่ให้พระใส่ของวิจิตร บาตรนี่เพิ่นกะคันมันเหลื่อมเพิ่นกะเฮ็ดให้มันดำพระกรรมฐานจึงต้องไปอบบาตรแต่เห็นบาตรเพิ่นดำๆทั้งในขาวอยู่บ่ให้มาทั้งนอกมัน มันขาวน้ำอบ ก็เลยไปดังไฟอบบาตร แล้วก็มีกองไฟเก่าๆขี้เถ้าอยู่ หลังจากนั้นกลางคืนท่านก็กางกดนอนอยู่ที่ที่ดินมันสีสูงๆหน่อยกางกดนอนนั่งสมาธิอยู่ เดินจงกรมแล้วก็มานั่งสมาธิกำหนดจิตสงบลงไป สงบลงไป ก็ปรากฏว่าจิตมันลงไปสู่ภวังค์มันปรากฏเห็นนิมิต มีผู้หญิงสองคนมานั่งอยู่ต่อหน้า พระ กรรมฐานย่อมเป็นผู้สำรวมแม้แต่ฝันก็สำรวม มีผู้หญิงก็ไม่ค่อยจะมองดู เห็นหน้าก็ไม่ค่อยจะมองนอกจากมันจะจำเป็น พูดก็ไม่อยากจะพูด พระกรรมฐานพูดกับผู้หญิงก็ไม่อยากจะพูด ถ้าพูดก็ต้องมีสติระวังพูดแต่เรื่องที่มันจำเป็นมีเรื่องศีลเรื่องธรรม ไม่ค่อยคุ้นเคยกับผู้หญิงพระกรรมฐาน อาตมาไปถึงอเมริกาเนี่ยไปแสดงธรรมผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งตอนหน้าเนี่ย บอกให้วางมือก็ไม่วางนบอยู่คนเดียวตลอดเทศอยู่สองชั่วโมงแกก็พนมมือ พอพนมมือเสร็จก็อยากจะมาถามอยากจะมาคุยเป็นครู สอนโรงเรียนชื่อว่าเดฟ รูปร่างเธอก็งามซะด้วยอาตมาไม่ไม่คุ้นเคยเทศจบแล้วนี้ เดี๋ยวมันสิลึงฝรั่งคนนี้ลึงลึงไปมันสินำได้หู้กับปูได้ทางบ่แม่แนวได้ในบ่ลึงหัวมันดอกไม้ยามันยิ่งนะ ไม่พยายามจะพูดด้วยไม่อยากจะมองดูหน้ามันจะคุ้นเคยบางทีสายตามันจะกระทบกันมันจะบอก ซิก ซิกแน่นบางสิ่งบางอย่างมันบ่ดี อันนั้นเป็นเรื่องพระกรรมฐานแม้แต่ฝันก็ต้องมีสติ สำรวมในสติท่านบอกว่ามีผู้หญิงสองคนมานั่งอยู่ต่อหน้าก็เลยสำรวมไม่พูด ไม่คุยแต่ปรากฏว่าผู้หญิงสองคนนั้นเหม็นสาบเหม็นกุย เสื้อผ้าขาดดำกระล่องกระแล่งพร้อมมีแต่หนังหุ้มกระดูก น้ำตานี่ไหลสองข้าง ทั้งเหม็นสาบเหม็นกุย เหม็นกลิ่นสาบสางผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เสื้อผ้าขาดขาด น้ำตาไหลสองข้าง อาบแก้ม ก็เลยไม่ได้พูดมองดูนิดเดียวก็สำรวมสำรวมจักษุสำรวมตาไว้ต่อมาตอนเช้าท่านก็เลยเล่าให้ โยมฟังโยมมาทำบุญกับพระที่ไปปกปรากฏถามว่าพอออก บอนคอยอยู่นี่มันมีอย่างบอนโน่นๆนี่ เมื่อคืนนี่คอยฝันประหลาด เพิ่นสิใส่เข้ามาฝัน คอยฝันเห็นมันยิ่งสองคนมานั่งอยู่นี่จ้อยๆเหม็นกุยเหม็นข้าวเสื้อผ้าขาดขาดน้ำตาไหลอยู่สองข้างโอ้พอออกเลยว่าโอ้ยอาจารย์วันนี้บอนเขา ฝังคนตายตัวเขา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 ฝังเขาเขาฝังแล้วเขาก็เอาขึ้นมาเผาแล้วก็มันจึงเห็นมูลนั่นขี้ดินนี่ขี้เถ้านี่แม่ยิ่งสองคนมันแต่ทั้งยาโสผลแรงปีนั้นมันอึดเขา เขามาหาขอเขาคนอีสานของเรามันทุกข์ยากลำบากก็ขอกันกินได้เหมือนคนทางอื่นทุกข์ยากก็ไปเที่ยวขอข้าวขอปลากินดีก็ไปขโมยอีสานเรามันมีศีลมีธรรมเข้มแข็งยากก็ไปหาขอกันดีก็ไปขโมยของพี่น้องนั้นปีนั้นมันแรงได้ทำนาก็พากันมาขอข้าวจากจังหวัดยโสธรจนถึงเขตอำนาจเจริญมาถึงเขตอำเภอหัวตะพานมาขอข้าวพอได้ข้าวหน่อยจะกลับบ้านเดินกลับกันเป็นไข้เป็นไข้ไข้ฝีดาษเป็นฝีดาษเขาเรียกว่าโรคอะไรโรคฝีดาษหน้าลายๆนะไม่มียาไข้ก็ไข้ในที่สุดพากันตายพร้อมกันทั้งสองพี่น้องกลายเป็นผีไม่มีญาติบ้านนั้นแหละพากันเอามาฝังฝังไว้แต่ครบปีก็เอาขึ้นมาเผา พระมาสวดมาเผาเพราะผีไม่มีญาติแล้วก็ไม่มีใครทำบุญหาพระอาจารย์มหาอมรก็บอกว่าท่านมืออื่นพากันมาทำบุญหาเล่าในเด้อเอาผ้าขาวเอาเข่าหมอแกนหมอเฮ็ดง่ายๆจังเสียเฮ็ดบุญแต่เข่านั้นจะสุไปหาขาฆ่างัวฆ่าควายอย่าไปจ้างหนังจ้างหมอลำอย่าไปทำอย่างนั้นอันนั้นบุญเฮียวัดทำบาปแลกบุญทุนเรื่อยไปพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแม่น้ำน้อยไหลดังสนั่นนันทาโหติกุสุภาแม่น้ำน้อยไหลดังสนั่นนหิโหติมโหสติน้ำใหญ่ไหลนิ่งสงบไอ้เบิ่งดูแม่น้ำของมันใหญ่ได้ยินเสียงมันไหลทาทาอยู่บอกน้ำห้วยบักล่าไหลอยู่จ้าจางจางแมนบอกสิ่งใดเต็มสิ่งนั้นมันสงบสิ่งใดพร่องสิ่งนั้นมันใดมันดังพระกุมกุมภูปโมพาโลคนโง่คนพาลบุญก็เหมือนเหมือนหม้อมีน้ำครึ่งเดียวดังจุลุงจุลุงทำแต่มันดังดังให้มันดังให้เขาย่องโอ้ยเราแจกเขาสมหนาสมตาจ้างหนังมาให้เบิ่งจ้างลำชิงมาให้เบิ่งกลางเว้นขาข้วยปันกินสนุกกินลาบกินก้อยอยากดังแม่น้ำนอนไหลดังทาทาหอน้ำโขงฟังจังได้ก็บ่ได้ยินเสียงมันแห่งน้ำไหลบัณฑิตเงินน้ำเต็มหม้อเป็นว่ายังปูโลโหติบัณฑิโตบัณฑิตประกอบไปด้วยปัญญาทำบุญก็ย่อมสงบย่อมด้วยบุญไม่มีเสียงโด่งดังนี่เฮ็ดง่ายๆนี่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 บัณฑิตทำบุญนี่เขานี่บอกเท่าบ้านนั้นก็เอาข้าวมาหม้อหนึ่งแกงมาหม้อหนึ่งก็เอาผ้าขาวมาให้ท่านบางสกุลเอาผ้าขาวนั้นมาย้อมมาเย็บเป็นสบงเป็นจีวรก็ได้บุญให้มือนั่นแรงเพิ่งกันยังกลางกดอยู่แรงมาบัดนั่งต่ออีกคนมาเห็นอีกบัดนี้ในบ่คือเก่าบัดนี้ค้อนอันนั้นกลายเป็นของทิพย์เลยเราถวายพระไปแล้วท่านฉันแล้วเอาไปใช้ของนั้นก็จะกลายเป็นของทิพย์มันเป็นเรื่องจิตอาหารทางจิตไม่ใช่วัตถุเกิดว่ากลางคืนนั่งสมาธิอยู่ก็เห็นผู้หญิงสองคนมาแต่ไม่ใช่คนสังเหม็นสังเหม็นกูอย่างเก่าผ้าก็งดงามหน้าตาก็แจ่มใสมีน้ำมีนวลคนสวยมานั่งมองท่านอยู่ใกล้ๆท่านก็สำรวจอย่างเก่าอันนี้แห่งสีสำรวจแล้วเพราะว่ามันงามเด้ขี่ลาบว่าสำรวจก็ได้ดอกขี่ลายนี่ก็เป็นตะหมักงามๆนี่ผมยาวๆหน้าหวานๆปากแดงๆคิ้วโกงๆนี่จะไปเบิ่งหัวมันอันนั้นสำรวจคือยอยักษ์ขี้นีนี่บ่เป็นหยังดอกเบิ่งมันบ่เป็นตะหักมันก็บ่เป็นหยังแหละใจเฮานี่แห้งสำรวจเพิ่นว่าบอกว่ากล้าเว้านำแล้วก็เลยเลยหนดถามซะหน่อยนึงว่าออกมาแต่ไสน้อว่าซั่นนั่งดนมันบ่เมื่อยจักเถื่อเลยบอกว่าอาจารย์จำเขาน้อยบ่ได้บ่ว่าซั่นเอ้ยสิจำได้จังได๋บ่เคยเห็นจักเทื่อมันมาบ้านเขาน้อยยังมานั่งอยู่นี่อยู่นั่นเด้เขาน้อยสองพี่น้องอันนี้น้อยบ่คือเก่าแล้วได้รับบุญได้รับกุศลแล้วว่าซั่นเลยเอามาท่านตื่นท่านพูดกับมันท่านพูดเพียงแค่นั้นที่พระพุทธเจ้าสอนมากับผู้หญิงเนี่ยไม่จำเป็นอย่าพูดเห็นจะมองดูจำเป็นจะมองดูพระอนุนเดอนุนเราสอ มันจากเบิงเดสันเสียจังใดจะปนจะมองดูก็อย่าพูดด้วยเธอจำเป็นสิได้ได้พูดด้วยจะทำอย่างไรพูดอย่างมีสติสาสติให้เธอกลัวยิ่งกว่าเพชฌฆาตอันไม่ยิ่งในหายานหลายๆเพิ่นว่าจะตั้งสติทำออกมานั่งดนแล้วก็พากันเมื่อสาประสันเพิ่นว่าก็กลับแล้วมันบ่เมื่อซื่อๆได้บัดนี่ทิมท่วนให้ทิมท่วนให้คือมันบอกเลขมันบอกตัวหนึ่งน้องมันกลับมันบอกน้ำหลังอีกตัวหนึ่งบอกตัวใดคอยบ่บอกแกนมูเจ้าเอาไปซื้อเดี๋ยวมันจะจิบหายหัวมูเจ้าหันแต่เพิ่นมาเนี่ยเมื่อเช้าผมก็กลับมาก็เลยเล่าให้ฟังบอกเอ้ยที่เฮาทำไปนั่นไปแล้วเด้อผู้ที่เขาเจ้ามานั่งข่อยเห็นเมื่อคืนนี่ตัวงามงามบ่คือเก่าบ่เหม็นสาบเหม็นสางหอมกินน้ำอบน้ำหอมตาแจ่มใสมีน้ำมีนวลมาถามประจำเขาน้อยบ่ได้บ่อาจารย์แพ้ให้เขาน้อยก็ได้หาย แล้วว่าซั่นบันมันบันเมื่อมันยังทิมที่ท่วนอยู่ได้เพิ่นว่าบอกโตนั่นเอ้ยมันน้องมันบอกตัวนี้แต่เบิ่งในเด้อเพิ่นว่าอย่าไปบอกคนหลายเด้อมันสิพากันจิบหายว่านั่นก็ไปโยนใส่เอ้ยพี่สาวมันบอกผิดไปหนึ่งตัวน้องมันบอกถูกเลยเท่านั้นก็เลยรวยขึ้นโอ้ได้บุญท่านตาเห็นอันนี้นั่นแหละเพิ่นว่าทำบุญให้เจ้าของเหหิปุยังตุตาอนัปกันตีนั่นก็ได้สั่งสมบุญไว้ไม่น้อยเลยพอดีแม่ใหญ่มาบอกเลขให้ก็ได้มื้อแรกนี่เธอละมามันสิได้กลับขึ้นมาหาเฮาเด้เนาะซ้ำนี่เนาะละซ้ำนี่สม